ชูปีแปลว่าอะไรคะชูปีเนี่ย คำว่าชูปีจูสีลิงเกอร์ลิงเกอร์เป็นภาษาหนังสือนะคะชูปีเป็นภาษาพูดชูปีแปลว่าข้างบ้านค่ะนะคะชูปีข้างบ้านหลิงเกอร์ก็ข้างบ้านแต่ลิงเกอร์เป็นภาษาหนังสือนะภาษาสุภาพเพราะฉะนั้นชูปีเท่ากับลิงเกอร์เนาะอ้วไก่ชูปีคุยเสียห่ออ้วไก่ชูปีหุยเสียห่อข้างบ้านของฉันเนี่ยดีมากๆเลยนะเพื่อนบ้านใช่เพื่อนบ้านหนังตาชูปีห่อปีชิงเจีย ปีเอียงชิงเขาเรียกว่าปีหึงชิงหัวห่อ如果亲家无上落ปี唔上厝边นะคะ亲家无上落ปี唔上厝边แปลว่าอะไรคำนี้แปลว่าญาติที่ไม่เคยไปมาหาสู่เนี่ยสู้ข้างบ้านที่ดียังไม่ได้นะเพื่อนบ้านที่ดีถือว่าเรามีบุญและประเสริฐศรีมากได้เพื่อนบ้านที่ดี
สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวันเน้นสนทนาอย่างเดียว สามารถทัก inbox เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ